จริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ อนิยต ข้อที่สอง เอามาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ญาติโยมจะได้รู้วินัยของ พระภิกษุ ว่า วินัยของพระภิกษุนั้นเป็นอย่างไรและญาติโยมก็จะได้ ประพฤติปฏิบัติตามไม่ให้ ตัวเอง มีบาป อารมณ์ทั้งไม่ให้พระภิกษุเป็นอาบัตินั่นเอง อนิยตข้อที่สองพระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ว่าภิกษุนั่งในที่ลับหู กับหญิงสองต่อสอง ถ้ามีคนที่เชื่อถือได้ มากล่าวขึ้นด้วย ธรรมสองอย่าง หรือ สิกขาบทสองอย่างหรือว่าวินัยสองอย่าง อันนั้นก็คือสังฆาทิเศษ ปาจิตตี ข้อใดข้อหนึ่ง ก็ให้ปรับ ที่ ภิกษุนั้นรับว่าเป็นอย่างนั้น นั่นก็หมายถึงว่า ถ้า ภิกษุอยู่ในที่รับหูกับหญิงสองต่อสอง มีคนมาบอกว่าท่านเป็นสังฆาทิเศษแล้วนะ และพระภิกษุนั้นรับว่า ใช่ ก็ปรับอาบัติสังฆาทิเศษ ถ้า ผู้ที่พบเห็นนั้นมาบอกว่าท่าน เป็นอาบัติปาจิตตีแล้วนะถ้าภิกษุรับว่าใช่ ก็ปรับอาบัติ ข้อนั้นกับพระภิกษุ อมูลเหตุก็มีว่า เมื่อครั้ง ที่พระอุทายี ได้ ถูกพระพุทธเจ้า ได้ปรับอาบัติ ในเรื่องของอนิยตข้อที่หนึ่งก็คืออยู่ในที่ลับตาไปแล้ว ต่อมาท่านก็คิดว่าการที่พระพุทธเจ้าห้าม ไม่ให้ภิกษุอยู่ในที่สองต่อสองในที่ลับตากับ ผู้หญิง ก็ เป็นตามนั้นแต่ว่าในที่โล่งแจ้งเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้ พระอุทายีก็จึงคุยกับ ผู้หญิง ในที่โล่งแจ้ง นางวิสาขามาพบเห็นเข้าก็ว่ากล่าวตักเตือนแต่ว่าท่านก็ไม่ยอมรับคำตักเตือนของนางวิสาขา นางวิสาขาก็ไปบอก แจ้งให้ภิกษุได้รับทราบภิกษุก็ไปทูลพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เรียก พระ อุทายีมาสอบถาม พระอุทายีก็รับตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าก็จึงบัญญัติว่า ภิกษุนั่งในที่ลับหูกับหญิงสองต่อสองถ้ามีคนที่เชื่อถือได้มากล่าวด้วยธรรมสองอย่างคือสังฆาทิเศษหรือว่าปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอาบัติอย่างนั้น นี่เป็นข้อบัญญัติอนิยตข้อที่สอง ทีนี้ในที่โล่งแจ้งเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเหมือนว่า ในที่ที่ตาก็มองเห็นแต่ว่า มีคนอยู่หลายคนก็จริง ตัวอย่างเช่นมีญาติโยมอยู่กลุ่มหนึ่งคนอยู่กลุ่มหนึ่งพระอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ว่า ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง ออกห่างจากกลุ่มนั้นไปไกลๆ แล้วก็ พูดจากัน โดยที่คนกลุ่มที่รวมกลุ่มยังไม่ได้ยินเสียง นั่นแหละในที่ในที่ลับหูก็คือพูดแล้วไม่ได้ยิน ก็ พระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติสังฆาทิเศษหรือว่าปาจิตตีข้อใดข้อหนึ่ง ที่โล่งแจ้งก็คือเป็นที่ที่มองเห็นกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงนั่นเอง อาตมาภาพก็นำอนิยตข้อที่สองมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อที่โยมจะได้ไม่ไปอยู่กับพระสองต่อสอง นั่นเองจะได้โยมก็ไม่เป็นบาปพระก็ไม่เป็นอาบัตินั่นเองอาตมาภาพนำมาเจริญพร